เดี๋ยวจะดูครับตัวนี้ก็เป็นการวัดรอบแบบไม่ถอดเฟืองท้ายนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงครับ เราต้องมา mark ไว้ตรงนี้นะครับ mark กับยางนะครับ ยางเรา mark ไว้ กับ mark ด้านบนนี้เราจะได้ตรงนะครับ แล้วก็เราจะมาวัด วัดอยู่ที่เฟืองท้ายอยู่ที่ โดยหมูตรงนู้นนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ จะวัดเดี๋ยวเราเราจะมาวัดรอบกันว่าทำยังไงนะครับ เราโดย โดยเราไม่ถอดเฟืองท้ายนะครับ เราต้องหมุนรอบล้อนะครับสองรอบครึ่งนะครับ แล้วก็มาวัดที่รอบไดหมูว่าได้กี่รอบเดี๋ยวเราเรามาเฉลี่ยกันนะครับ นี่คือการวัดแบบไม่ถอดเฟืองท้ายนะครับ เอาโยกเลยนะอ้าวเรียบร้อยแล้ว ลงแล้วนี่ โยกโยกเลยนะ เดี๋ยวครับไม่แรงลงแป๊บนึง เดี๋ยวจะมาวัดดูว่าอ่ารถคันนี้อ่าเฟืองท้ายเท่าไหร่ไดหมูเท่าไหร่นะครับ เอาได้ไหม อ่านี่นะวัดนะดูดูดูตัวนี้ ครับ น้ำเดี๋ยวพี่ไปเรื่อยๆนะ นับเลยนะกี่รอบนะ เออ เราจะวัดไปตัวนี้ สามรอบครึ่งนะครับ เออ ไปตกอยู่ที่เฟืองอะไรนะครับ หกรอบครึ่ง น่าจะเป็นอยู่ที่หกสามเก้า นะครับเพราะว่าหกสามเก้านี่ หกหารสามสิบเก้าหกหกหกได้สามหก นะครับน่าจะอยู่เฟืองตัวนี้น่าจะอยู่ที่หกสามเก้านะครับ เฉลี่ยคือเอาหกไปหารสามสิบเก้า มันก็จะได้หกรอบครึ่งนะครับ เป็นในนี้เป็นหกเฟืองหกนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็น จะใส่ก็ไม่เป็นเฟืองเปลี่ยนเฟืองท้ายให้รถวิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็หารแล้วได้แล้วว่าเป็นที่หกสามเก้า โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อู่ช่างหนึ่งด้วยครับผม